ขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบนมัสการ หลวงพ่อวิระศิลโชโต กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป ขอเจริญธรรมไปยังคุณแม่ชีแม่ชีพราหมณ์ และญาติธรรมทุกๆท่าน ที่กำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุเสียงธรรมพุทธสมาคม FM 104.25 เมกะเฮิรตซ์ สื่อสร้างสรรค์การเรียนรู้การศึกษาการปฏิบัติ และการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ทำการออกอากาศจากวัดป่าบ้านสร้างขุ่ย อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร ญาติธรรมที่กำลังติดตามรับฟังอยู่ในขณะนี้ ก็สามารถแจ้งผลของการรับฟัง แสดงความคิดเห็นนะครับหรือว่าจะสนทนา กับผู้ดำเนินรายการ ก็โทรมาที่ 042 734 457 รายการนี้ก็คือรายการธรรมะกับชีวิต ดำเนินรายการโดยกระผมดาบตำรวจนะโม รายการนี้ก็จะมาพบกับ ทุกท่านเป็นประจำนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันพฤหัสบดี ช่วงเวลา 18:20 น.ครับ ถึง 19 นาฬิกา มาพบกันวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 13 กรกฎาคม 2558 นะก็มาพูดคุยกัน เพื่อให้เกิดความผ่อนคลาย นะครับจุดประสงค์หลัก คลายความยึดมั่น จุดประสงค์หลัก ผ่อนคลายไม่เครียด สบายใจ ปลดทุกข์ได้ ปลดทุกข์ได้ อันที่จริงมันก็ไม่ใช่เรื่อง วุ่นวาย ไม่ใช่เรื่องวุ่นวาย ไม่ใช่เรื่องยุ่งยาก การที่จะนำเราเข้าสู่ความสุขที่แท้จริงเนี่ยที่แท้นะครับ แท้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  แท้แท้ ไม่ได้จอมปลอม ที่แท้จริง ความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่ความสุขจอมปลอม วิธีการที่จะนำเข้าสู่ความสุขที่แท้จริง มีหลายวิธีมากให้เลือก เส้นทางการเดิน มีเยอะอยู่ เราจะเดินเส้นทางไหน ก็ ทางเดินของใจนะครับกำลังพูดถึงทางเดินของใจ ทางเดินของใจ เส้นทางไหน มันถูกจริตกับเรา ถูกจริตหมายความว่ามัน ทำแล้วมันทำให้เราเนี่ยรู้สึก ดีขึ้น อาการอยากฆ่าตัวตายมันลดลง อาการ บีบคั้น อาการเครียด อาการคิดถึงคนนั้นคิดถึงคนนี้ อาการเห็นคนเป็นคน อาการเห็นเป็นตัวเป็นตน อาการเห็นอะไรเห็นเป็นคน เห็นเป็นคน มันลดลง อาการโลกจาง เบาๆ นั่นแหละใช้ได้ พยายามอย่าให้โลกเข้ม ยิ่งปฏิบัติไปโลกยิ่งเข้ม ยิ่งปฏิบัติไป ยิ่งมีความยึดมั่นถือมั่น ยิ่งปฏิบัติยิ่งมีเรื่องมีราวให้ได้โม้ได้คุย ให้ได้สาธยายไม่รู้จบนี่แหละ ถ้ายิ่งปฏิบัติยิ่งมีเรื่องพูดมาก นะไม่ใช่แล้วเป็นตัวเป็นตนเป็นตอน พันกัน อุ้มลุ่มอุ้มลุ่มนะ สอดคล้องกันพันกันพูดวนไปวนมา อยู่ในปริยัตินั่นแหละพูดกลับไปกลับมา เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ แต่ไม่หุบปากสักที มีตัวมีตนออกมารับเหตุการณ์ ตลอดตลอดตลอด เขาจะเรียกว่าธรรมแตก เรียกฟุ้งนะครับอาการฟุ้ง ใครเป็นอยู่มั่งอาการฟุ้งเนี่ยใครเป็นอยู่ เจอหน้าใคร มันก็อยากพูด มันก็อยากพูดเจอหน้าใครมันก็อยากบอกอยากพูดอะไรวุ่นวาย เจอหน้า ต้นไม้นะมันก็อยากพูดให้ต้นไม้ฟัง เห็นอะไรมันพูดให้ฟังหมด มันหุบปากไม่อยู่ ไม่มีคนมันอยากจะพูดมันก็ยังอยากจะพูดให้ต้นไม้ เจอหน้า สุนัขมันก็อยากพูดให้สุนัขฟัง เจอมดมันก็อยากพูดให้มดฟัง ทำระเบิด ไม่เงียบไม่หุบปาก แต่ผู้ที่เข้าใจธรรมะเนี่ย ไม่เป็นตาพูดเขาก็ไม่พูด นะ ไม่จะเป็น มันเงียบมันเงียบธรรมแท้คือเงียบ การเจริญธรรมเนี่ยมันต้องเจริญไปทางเงียบ นะ ก็ให้สังเกตตัวเองถ้ามันเผยอปากจะพูดเลย ผิดแล้วนะ คือหมายว่าเผยอใจถ้าผมจะพูด หมายว่ามันจะมีเรื่องขึ้นมา มีเรื่องขึ้นมา ธรรมแท้นี่ ไม่มี คำถามไม่มีคำตอบนะธรรมแท้ไม่มีคำถามไม่มีคำตอบ คือมันจบตั้งแต่ไม่มีคำถามแล้วล่ะนะถ้าไม่มีคำถามแล้วจะตอบอะไรเมื่อคำถามมันไม่มี ธรรมแท้นี่มันไม่มีคำถาม ก็ลองดักคอมันลองดู นะ ตรงนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน มันจะถามขึ้นมานะครับ โอ้ใครถามก็ต้องถามดู มันจะถาม เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา เราก็ถามว่าใครถามใครเป็นคนถาม ไอ้ตัวท่อนหลังที่บอกว่าใครเป็นคนถามนี่ เป็นการถามเพื่อสลายเรื่องนะเป็นการถามเพื่อสลายเรื่อง แต่ถามตัวแรกอ่ะเป็นการถามเพื่อมีเรื่องต่อไป มันอาจจะเป็นเหมือนเรื่องดีนะครับเป็นเหมือนเรื่องดีถามเรื่องธรรมะ เป็นเรื่องดี แต่พอมาสังเกตดูแล้วมันก็ เป็นเรื่อง บางทีมันก็เราจะไปหลงเนี่ย ที่เราศึกษาฟังไป มันก็สนุกเหมือนกันนะ ฟังปริยัติบางทีผมก็ฟัง มีช่วงหนึ่งเหมือนกันนะครับผมฟังหลวงพ่อเทศ ปรากฏว่า ดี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 สอดคล้องกันดีนะ มันก็มี ร้อยเรียงกันนะครับ สอดคล้องกันทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนเรื่องไหนก็เรามาร้อยเรียงกัน สอดคล้องกัน ตรงนั้นนะครับก็ได้ ก็ร้อนเหมือนกันนะครับถึงแม้ฟังธรรมะแล้วมันสอดคล้องกัน สัพเพธัมมาอนัตตาเนี่ย กับอะไรแล้ว กับอะไรตอนนั้นรู้สึกสนุกเหมือนกันนะครับ ผมก็เริ่มหลังนานแล้ว มันสอดคล้องกันนะครับทำแต่ละธรรมมันสอดคล้องกันรู้สึกมัน เอามา เป็นกลมเกลียวเป็นอะไรนี่แหละนะครับ เอามาประสานกันผมก็พูด ให้ฟังนะครับ ปรากฏว่ามันก็สนุกดีใช่ใช่ใช่ ไอตัวใช่ใช่อ่ะธรรมะเนี่ย ถ้ามันใช่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นตัวเป็นตนมันก็ไม่ใช่อีกนะ คือมันต้องวางออกครับถึงแม้มันจะเป็นปริยัติที่ถูกต้องเป๊ะๆ แต่มันก็ไม่ใช่สิ่งยึด ไม่ใช่สิ่งยึด ถึงแม้มันจะให้ผลเป็นความว่าง เป็นความสงบมันก็ไม่ใช่สิ่งยึดเลยนะครับ อะไรอะไรเนี่ย มันจะต้อง ไม่สามารถเผยอนะครับเผยอออกมาได้ เผยอปากออกมาได้นะ มันจะผุดขึ้นมาเป็นตัวเป็นตนเนี่ยเป็นเรื่องราวไม่ได้เลย นะครับระวัง มันจะ จุดขึ้นมาเนี่ยอะไรก็ได้นะครับมันปั้นเรื่องขึ้นมาเนี่ยอะไรก็ได้ มันจะไม่ใช่แล้วนะครับ บางทีเราก็เห็นมันขึ้นมา ช่างมันนะครับ ก็บอกไปว่ามันไม่ใช่เรานะครับที่ผมบอกว่ามันไม่ได้หมายความว่า มันไม่ใช่เรานะครับเหตุการณ์ต่างๆนี่มันก็มีตามปกติ แต่เหตุการณ์นั้นมันจะไม่ใช่เราเท่านั้นเอง นะครับ ผมพยายามที่จะอธิบาย ให้ฟัง นะครับว่า อธิบายให้ฟังว่าการที่เราจะพบกับความสุขที่แท้จริงได้ มันจะต้องเป็นลักษณะการที่เรื่องมันน้อยลง แต่ละผู้ปฏิบัติธรรมที่ปฏิบัติอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธินะครับก็ต้องเป็นลักษณะของการนั่ง ที่เพื่อให้มันเรื่องน้อยลงหรือหมดเรื่อง ไปในที่สุด ซึ่งเรื่องคำว่าเรื่องเนี่ย เรื่องแต่ละเรื่องทุกเรื่องมันก็ต้องมีตัวผุดตัวกำเนิดก็คือตัวเราก่อนนะครับมีเราเราถึงมีเรื่อง บางทีเรื่อง กับเราก็เรื่องเดียวกันนั่นแหละ เรากับเรื่องเรื่องกับเราเนี่ยมันอันเดียวกัน มีเราปุ๊บยังมีเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องดี หรือเรื่องไม่ดีนะครับ มีเราปุ๊บมันจะมีเรื่อง ระวังตัวเรานะมันจะโผล่ขึ้นมา มันโผล่มาเอาเหตุการณ์ นะครับ โผล่มาเอาเหตุการณ์ ต่างๆที่มันปรากฏอยู่นะครับที่มันปรากฏอยู่เห็นอยู่ เป็นอยู่อย่าลืมนะครับอย่าลืมสัพเพธรรมะอนัตตาบอกได้คำเดียวว่าอย่าลืมสัพเพธรรมะอนัตตา มันคือความว่าง คือความไม่มีเรา มีสติ อยู่ตลอดนะครับมีสติ อยู่ คอยระแวดระวังที่จะ ก่อนระแวดระวัง ความสกปรก หรือความไม่ว่าง ความมีเรา ที่จริงความว่างไม่ต้องกล่าวถึงก็ได้ แค่บอกว่าระวังจะอย่าให้มีเราเนี่ยมันก็จะเข้าสู่ ความว่างเอง นะ เห็นความทุกข์ที่ตัวเรา เกิดเนี่ย เกิดทุกคราเป็นทุกข์ลำไปหมายถึงเราเห็นความทุกข์แล้ว เกิดทุกคราเป็นทุกข์ลำไปเกิดทุกคราเป็นทุกข์ลำไปเกิดทุกคราเนี่ย เราระวังการเกิดคือเราระวังเรื่องความทุกข์ ท่านบอกว่าเมื่อเราเห็นทุกข์นะเราก็จะเห็น นิโรธเหมือนกันนะเป็นลักษณะเดียวกัน ถ้าคอยระวัง เรื่องไม่ให้การเกิดนะเรื่องไม่เกิดทุกข์เนี่ย ท่านก็ไม่ต้องไปถามหาความว่างนะครับมันก็จะเข้าใจความว่างเอง เมื่อท่านไม่ร้อน ท่านก็จะเห็นความเย็นเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อท่านร้อนท่านก็จะไม่เย็นเมื่อท่านเย็นท่านก็จะไม่ร้อนนะมันเป็นของที่อยู่ตรงข้ามกัน นะ ฉะนั้นแล้วท่านไม่ต้องไปสร้าง ความว่างก็ได้นะ ให้ท่านระวังนะครับ ระวังการเป็นตัวเป็นตนที่มันจะโผล่ขึ้นมา แค่นี้นะครับผมไม่ให้ท่านทำอะไรมาก แค่ระวังแค่นี้มันจะทำให้ท่านเนี่ยสามารถเข้าสู่นิรามิสุขได้ โดยง่ายหมายถึงการปฏิบัติที่มันไม่ยุ่งยากไม่ลำบาก ซึ่งก็พูดบ่อยมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการกิน ยืนเดินนั่งนอนนะครับก็ระวังระวัง ติดขัดติดข้องอยู่ไหนก็ เอานั้นมาพิจารณานะครับ ให้ อย่าข้อสำคัญนะครับ อย่าดูถูกตัวเองข้อสำคัญมาก อย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ ผมบอกอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับทุกท่านมีนิพพานเป็นของเจ้าของ ทุกท่านมีนิพพานเป็นขุมทรัพย์ของตัวเองอยู่กับตัวเองทุกคน ผมบอกเลยว่าพระอรหันต์ก็ไม่ได้ต่างจากท่าน มีกายเนื้อมีกระดูกมีตับมีปอดมีไส้มีพุงมีใจเหมือนกันมีรูปมีนามคือกัน นะครับมีคือกันผมจะบอกให้มีใจคือกัน มีรูปมีนามคือกันแต่ท่านเพียงแต่ท่านไม่ยึดเฉยๆซึ่งตรงนี้ทุกท่านก็ทำได้ นะทุกท่านก็ทำได้ ทำได้จริงๆ ทำได้จริงๆสามารถฝึกได้ ปฏิบัติได้ทุกคนทุกท่าน ผมเห็น หลายคนแล้วนะครับ หลายคนแล้วที่อ่อน ที่น้อม ที่ยอม อ่อนน้อมยอมที่จะ ปฏิบัติ นะครับคืออ่อนในธรรม ไม่ได้แข็งกระด้าง ส่วน บุคลิกของผู้คนที่ ปฏิบัติไม่ได้ส่วนมากจะแข็งกระด้าง จะแข็งกระด้างจะไม่ยอม ที่จะเปิดใจเข้ามารับฟัง จะได้อะไรมาสักอย่าง อาจจะได้ความรู้อะไรสักอย่างของเขาแหละ แล้วเขาก็เอาอย่างละยืดอย่างละไม่ยอมมันต้องเป็นอย่างนี้มันต้องเป็นอย่างนี้มันต้องเป็นอย่างนี้ ผมก็ไม่เถียงว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ แต่ไอ้ที่เป็นอย่างนี้น่ะ คือเราอ่ะคือเขาอ่ะเขาไปกำเอาเต็มๆไม่ได้เถียง ผมไม่ได้เถียงแต่ว่าอย่า ยึดได้ไหม นะ ตรงนี้แหละนะครับ ไปรู้มา แล้วก็ยึด แล้วก็ถือแล้วก็นี่แหละถ้าพูดไม่เป็นอย่างนี้นะ ไม่ใช่นี่แหละครับ ไอ้ที่ว่าอย่างนี้คือเราแล้วล่ะครับ อย่าลืมว่าสิ่งที่พูดออกมาได้เนี่ยไม่ใช่ธรรมะ ถ้าหุบปากได้นะครับถึงเป็นธรรมะ พระพุทธองค์ท่านยังบอกเลยนะครับย้ำท่านบอกว่า แม้แต่คำตรัสของท่านเนี่ยไม่ใช่ไม่มีสาระ ไม่ได้เถียงไอ้สิ่งที่ท่านยึดอยู่นะ ว่าไม่มีสาระแต่มันมีสาระมันคือมันมีสาระอยู่ แต่มันไม่สามารถยึดมั่น ที่มันอะไรมันเป็นเพียงทางผ่าน อย่าได้ไป ยึดให้เป็นเรื่องเป็นราว ใดๆนะครับ ไม่สามารถยึดได้บอกตรงๆว่าใดๆไม่สามารถยึดมั่นได้ ยึดเมื่อไหร่ก็เป็นทุกข์ไม่ว่าจะเป็นรูปหรือนามหรืออะไรนะครับสงบขนาดไหน นิ่งขนาดไหน เหาะได้ มุดน้ำดำดิน โง่ โง่ก็ยึดไม่ได้นะครับฉลาดก็ยึดไม่ได้ เรียนเก่งก็ยึดไม่ได้เรียนไม่เก่งก็ยึดไม่ได้ จนก็ยึดไม่ได้รวยก็ยึดไม่ได้ อะไรอีกล่ะ บาปก็ยึดไม่ได้บุญก็ยึดไม่ได้เอาอะไรอีก มีอะไรไหม โผล่หน้ามา โผล่หน้ามาว่ามา มีอะไรยึดได้ไหมมันไม่มี ธรรมะพระพุทธองค์นี้ก็ยึดไม่ได้ ใช้ได้ เอามาใช้เป็นเครื่องมือได้นะครับแต่ไม่สามารถที่ยึดเอามา คำว่ายึดเอามานี่มันเห็นหลายคนแล้วไปศึกษาแล้วมาฉลาดมากเลยแล้วก็เป็นโอ้โหเนี่ย เป็นตัวเป็นตนเป็นตอน เป็นชิ้นเป็นอัน เป็นเรื่องเป็นราวถ้าใครพูดมาไม่ตรงอย่างนี้โอ้โหไม่ได้ เขาไม่เห็นหัวใจเขาที่มันไปยึด แล้วยึดอะไรเกิดขึ้นรู้ไหม ก็ฉันนี่แหละเก่ง ไม่จะบอกเนี่ยฉันเก่งฉันเก่งกว่าพวกเธอก็แล้วกัน ฉันเก่งกว่าพวกเธอก็แล้วกันละฉันรู้หมดละ ฉันรู้หมดเลยนี่มันจะมาอย่างเงี้ย ตาย ตายอยู่ในวัฏสงสารเนี่ยตายข้อรอตาย ไปไหนไม่รอดนะครับ พระอรหันต์พระอริยะเจ้าท่านก็เป็นเหมือนกันนั่นแหละ คำว่าเป็นเหมือนกันนี่หมายถึงว่า ท่านศึกษาเหมือนกัน ท่านเห็นเหมือนกัน กับพวก ท่านนั่นแหละแต่ท่านไม่ยึดเฉยๆ ท่านไม่ยึด ท่านใช้ อุปกรณ์ในการศึกษาธรรมใหม่มาแค่ เป็นเครื่องมือเฉยๆ ไม่ใช่มากอดเป็นของเรา ปฏิบัติธรรมยิ่งปฏิบัติยิ่งเรื่อง ยิ่งน้อย ไม่ใช่เรื่องมาก พยายาม งดสร้างเรื่อง พยายามงดสร้างเรื่อง พยายามอย่าเป็นผู้กำกับ งดสร้างเรื่องและหลายเรื่อง เรื่องไหนที่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปเอา ไม่ต้องไปว่า รักษาธาตุขันธ์เฉยๆ มันไม่ได้อะไรอยู่แล้ว อยู่อย่างพอดีพองาม คือมันไม่ได้อะไรนะ ตัวเราไม่มีนะมัน ที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นสสารเนี่ยเป็นสสาร ที่จะพูดตามวิทยาศาสตร์คือเป็นสสาร ตัวเราเนี่ย เป็นสสารที่มารวมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นผมขนเล็บฟันหนังเนี่ย ดินน้ำลมไฟแล้วก็เป็นสสารนะครับเป็นสสารมารวมตัวกัน บางทีก็มาจากเนื้อหมูนะมาจากซากพืชซากสัตว์ เป็นสสารที่มันแปลงเข้าไปนะครับ เอาเนื้อหมูไปทอดนะครับแล้วเราก็มากินเข้าไป เอาผักขมไปลวกแล้วก็มากินเข้าไปนะครับเอามะละกอไปตำนะ ยำมะละกอนะครับแล้วก็กินเข้าไป เป็นสสารนะครับมันแปลจากพืช แปลจากสัตว์นะครับแล้วก็เข้ามาที่เรา ส่วนเสียก็ขับถ่ายออกไปนะครับส่วนที่ ร่างกายจะนำไปใช้ก็หมุนออกมาหมุนออกไปในร่างกายเรา หมุนออกไปแล้วก็มีการละลายออกไปเป็น เหงื่อเป็น ขี้ไคลเป็นขี้มูก เป็น อะไรขี้ตา นะครับมันหลุดออกไปนะครับ มีการแปรสภาพนะครับมันก็ไม่คงที่นะครับมีการ เหี่ยวไปเรื่อยๆนะครับตามวัยตามอายุของมัน จากเด็กก็อาจจะโตขึ้น เป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีการเสื่อมสลายไปเรื่อยๆนะมันก็จากสสารนะครับก็มีการกินเข้าไปทุกวัน นะก็มีการขับถ่ายหมุนวนออกไปนะครับ ลมหายใจของเรามันก็หายใจเข้า ก็ลมอยู่ในอากาศนั่นแหละที่เรา มองไม่เห็นนี่แหละ มันเข้าไปในร่างกายเรา นะครับลมแล้วก็หายใจออกมันก็สสารที่หมุน เข้าหมุนออกหมุนเข้าหมุนออกนี่ดูลมก็ได้นะหมุนเข้าหมุนออก ลมที่คนที่อยู่ตรงข้ามเราเมื่อกี้เขาสูดเอาเข้าไปแล้วก็ปล่อยออกมา แล้วก็สูดเข้าไปนะครับลมเขากับลมเราอันเดียวกัน บางคนไปเกลียดชัง คนนั้นคนนี้ก็ ลืมคิดไปว่า เกลียดคนอื่นนี่ก็เหมือนกับเกลียดตัวเอง นะครับเพราะว่าลมของเราของเขามันก็เข้าเข้าออกออกนะครับลมเราลมเขา เขากับเราก็อันเดียวกันนะครับเขากับเราก็อันเดียวกัน เขากับเราอันเดียวกันบางทีกินข้าว หม้อเดียวกันอีกต่างหากมันมาโกรธกันอีก ธาตุต่างๆมันก็มีการหมุนเข้าไป หมุนออกมา นี่สสาร มีความเปลี่ยนแปลงไปสุดท้ายมันก็เอาไปเผาแหละนะครับ สสาร ส่วนพลังงานเลยก็นี่แหละที่ นี่แหละที่เป็นใจนี่นะครับที่มันมี เป็นนามธรรมเนี่ย พลังงานเป็นนามธรรมพลังงาน มันก็มีอาการที่ไม่นิ่งนะครับมีอาการ นะหมุนไปหมุนมา ดีใจเสียใจขึ้นขึ้นลงลงของมันนะครับมันเหมือนเราแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เราอีกต่างหาก มันเหมือนจริงเหมือนเราแต่มันไม่ใช่ มันเหมือนเรานะ ไอ้ตัวเราคิดนะ เราคิดเป็นอะไร เราอะไรนะ เราโกรธ มันเหมือนเรานะเราดีใจ แต่ถ้า เราพิจารณาเข้าไปเราจะเห็นมันก็ไม่ใช่อีกนะ มันก็เป็นพลังงานเฉยๆเห็นไหมครับตามวิทยาศาสตร์ ก็มันจะมีการดับสลายของมันไป มีอาการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ แล้วเราจะเหลืออะไร ก็คือเราก็ไม่เหลือ มันก็คือว่างๆนะครับคือว่างๆลักษณะอาการอย่างนี้มีจริง แต่ว่าก็ แต่ก็ถึงจะเป็นอย่างนี้แต่ทุกอย่างมันก็สามารถที่จะ ทำได้อยู่นะกินข้าวได้อยู่ยืนเดินนั่งนอนได้ตามปกตินะครับท่านไม่ต้อง กังวลว่าไม่มีเราแล้วมันจะทำอะไรไม่ได้นะ ไม่มีเราทำอะไรไม่ได้ไม่ใช่นะครับพระ หลวงปู่ฟั่นหลวงปู่มั่นนะครับ ในหลายท่านนะ พระอรหันต์ท่านก็เหมือนเดิมนะครับก็คือยังทำอะไร ได้ตามปกติ อาบน้ำกินข้าวแปรงฟัน เข้าห้องน้ำขับถ่ายตามปกตินะครับแต่มันขาด แต่มันหลุดแล้วนะครับหลุดความยึดมั่นถือมั่นทุกท่านทำได้นะครับ แล้วมีโอกาสดีนะครับ โอกาสดีจงให้ความอิสระแก่ตัวเองด้วย โอ้ท่านมีโอกาสดีจริงๆนะ อย่ามัวแต่นิ่งเฉย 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 อย่ามัวแต่เล่นอยู่ อยู่ไหนก็ทำได้ ไม่บวชก็ทำได้ อยู่ไหนก็ทำได้ ทุกอริยบทเป็นธรรม อยู่ไหนก็ทำได้ ขณะก่อนนอนก็ยังทำ ตื่นมาก็ทำไปทำงานก็ทำอาบน้ำ แปรงฟันกินข้าวโอ้นี่ครับโอ้สนุกมากสำหรับการ เอาทุกข์ออก มันให้ผลที่ดี มันเป็นการศึกษาที่คุ้มมาก มันเป็นการศึกษาที่คุ้มมาก หลวงพ่อบอกเมื่อเช้าบอกมันเป็นของฟรี ของฟรีแต่มีค่านับอนันต์ หาอะไรมาเปรียบไม่ได้มันเป็นเรื่องจริงนะครับ เป็นของฟรี ธรรมะเป็นของฟรี แต่โอ้หลักสูตรใดลือหลักสูตรไหนจะมาเท่า ธรรมะไม่มี ผมบอกแล้ว มันสามารถตอบโจทย์ชีวิตได้ตอบโจทย์ชีวิตตอบโจทย์ทุกอย่างได้ ถ้าเข้าใจธรรมะนี่โอ้มัน ไม่ยิ้มมันก็ยิ้ม หน้ามันจะยิ้ม ที่มุมปากมันจะบอกว่ากูชนะแล้ว เนี่ยถ้าจะพูดกับ ด้วยหัวใจนะครับว่าเราชนะแล้ว เรา เอาชนะ เพศภัยพานได้แล้ว คือหมายความว่ามันเห็นช่องทางที่เรา มันเห็นช่องทางหลีกหนีที่เราเคยทุกข์เคยลำบากที่เราเคย เป็นบ้าเป็นหน้าเป็นหลังไงหลายๆอย่างที่ เราป่วงมานะครับได้ดีมีเป็นมาน่ะนะ แล้วก็หาทางออกให้ตัวเองไม่ได้ ไม่รู้มันจะไปจบตรงไหนชีวิตน่ะนะ ว่าจะคักมันก็ไม่คักสักที ว่าจะความรวยจะคักก็ไม่ใช่ ว่าเรียนจบจะคักก็ยังไม่คักแต่งานว่าจะคักก็ยังไม่คัก บ้านหลังใหญ่ว่าจะคักก็ไม่คัก มีรถคันใหม่ว่าจะคักก็ยังไม่คักอีกนะไม่คักสักที ไม่จบสักทีแต่พอมาศึกษาธรรมะ มันคักจริงๆมันคักจริงๆมัน จะบอกยังไงเนี่ย <laughs> มันคักจริงๆนะ เป็น หลักสูตรที่ ไม่ต้องลงทุนอะไรนะครับ ให้ฟรีๆแต่มีผล ทางจิตทางใจได้ เยี่ยมจริงๆ เอาละหมดเวลาแล้วนะครับก็ต้องขออนุโมทนาญาติธรรมทุกท่านนะครับที่ติดตาม รับฟังนะครับรายการมาโดยตลอดก็ให้ทุกท่านจงมีความเพียร ฝึกฝนประพฤติปฏิบัติธรรมกันไปนะครับจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์ได้กันทุกท่าน ทุกคนเทอญขอเจริญธรรม